ยืดตัวขึ้น บุคลิก อินทรีย์ต้องแข็งแรงเนาะ เพราะถ้าอินทรีย์ไม่แข็งแรง เราจะ มาวัดป่าวชิรบรรพตเกือบจะไม่ได้ประโยชน์เลยเนาะ ว่าต้องสร้าง บุคลิกมันสร้างขึ้นมาได้เนาะ อินทรีย์ให้แข็งแรงเนี่ยสร้างขึ้นได้ นั้นศีลสมาธิปัญญานี่เราต้อง ต้องเพิ่มมันเป็น เพราะเรา มันต้อง ต้องฝึกอะ ฝึกคือเพิ่ม เพิ่มที่มัน อันที่จริงมันมองไม่เห็นเรียกว่าเป็นนามธรรมอะเนาะ ถ้าเราทำได้เราจะรู้รู้เลยว่าเออเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น เพราะบางที เราแข็งแรงเราก็ไม่รู้นะว่าเราแข็งแรงเพราะมันไม่ได้ มันไม่ได้คิดไงมัวแต่ไปมองข้างนอก เหมือนกับของที่เรามีแล้วกับของที่ยังไม่มีเนี่ยความรู้สึกมันผิดกันเยอะเนาะ คือ เรามีอยู่อ่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่เราไม่มีอ่ะ มันจะคิดทั้งที่บางทีเอ๊ะ ไม่เห็นจะต้องน่าคิดอะไร อย่างที่ผ่านมานี่ก็ วันครอบครัววันผู้สูงอายุ คือ บางคนไม่มีครอบครัว บางคนไม่มีผู้สูงอายุ กับคนที่มีครอบครัวมีผู้สูงอายุเนี่ย ความรู้สึกจะไม่เหมือนกันเนาะ คนที่สูญหายไปแล้วเนี่ยจะรู้ถึงกับ วันครอบครัว วันที่มันสูญเสีย โดยเฉพาะมันไม่มีอ่ะ สูญเสียไป เราจะรู้ความหมาย ของที่มันมีอยู่อ่ะ แต่เวลาที่มัน มันไม่มีแล้วเนี่ยเราหามันไม่ได้เราจะรู้สึกว่าเสียดายเนาะ เพราะมันหาไม่ได้ แต่มันมีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยคิดถึงอะไร เนี่ยอย่างบางคน โดยเฉพาะ ไปทัวร์ เห็นก็ชอบ ชอบก็จะซื้อแต่ไม่รู้ว่าที่บ้านมันมีอยู่แล้ว บางที ซื้อมาแล้วอ้าว ของมันเคยชอบ แต่ไม่รู้ว่ามันมีบางทียังไม่ได้ใช้เลยเนาะ อย่างเสื้อผ้าในปัจจุบัน โยมเห็นโยมก็ชอบอ้าวไปดูของเก่าอ้าวมีมีอยู่อ่ะ เพราะมันซื้อมาตั้งนานเนแล้วไง พอมาเห็นใหม่ๆอ้าวชอบอีกแล้ว ซื้อกลับไปอ้าว ไปเจอของเก่าเข้า เนี่ยคือบางที สติ มันมีกำลัง อย่างไปที่ไหนเราก็อยากจะซื้อของอ่ะ ฝากคนนู้นฝากคนนี้ ในของที่มันเกิด เนี่ยอย่างที่ เราแสวงหาของไม่มี แสวงหาสิ่งที่มันไม่มีสิ่งที่มีมันจึงหายไป โยมลองเก็บเอาไปคิดดูเนาะอะไรที่ เราแสวงหาเป้าหมายของชีวิตมันคืออะไร เนี่ยเหมือนกับวันเนี้ย เมื่อวันก่อน คนก็จะมากกว่านี้เยอะเนาะ เรามาดูวันนี้เออคนน้อยถ้าเทียบกับเมื่อ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แต่ถ้าลองตรงนี้ไปเทียบกับเมื่อเดือนก่อนนะตรงนี้มันก็ยังเยอะเนาะ เพราะ วันหนึ่งสามร้อยกว่าคนเนี่ยเราก็ เยอะแล้ว พอไปเทียบเมื่อแต่ก่อนบ้างนะยี่สิบสามสิบคนน่ะ คือ นะอย่างที่นี่ของเราก็ยัง ยังไม่ปฏิเสธหรอกเนาะสำหรับคนที่ตั้งใจจะมาอยู่ เนี่ยอย่างที่ผ่านมาเราก็ทดลองระบบของเรา ว่ามันขาดอะไรบ้าง มันก็ยังต้องปรับปรุงอะไรเยอะแยะ เพราะมันไม่ได้เริ่มต้นจาก นับจำนวนนี่ เรา เรารับ เนี่ยตั้งแต่ยังไม่ถึงร้อยอย่างเนี้ยเราก็แก้ไขอยู่ตลอด พอมาสองร้อยสามร้อยเราก็แก้ไขอยู่ตลอด มันระบบของเราเนี่ยมันมันไม่อยู่นิ่ง เพราะเรายังทดลองมันอยู่เนาะ ทดลองว่าเราลองรับแค่ไหน โยมมาจะเสียงเสียงที่มาจะเป็นยังไง เพราะอย่างที่บอกอ่ะมันไม่ได้ดังใจ บางคนเคยมาตอนแรกก็บอกว่าเออเนี่ยก็อยู่ให้อยู่ห้องละสองคนเท่านั้นเอง ตอนแรกๆก็บอกให้อยู่ห้องละคนเอง เพราะมันมีร้อยห้อง แต่ก่อนคนยี่สิบสามสิบอ่ะโยมจะอยู่ห้องอะไรสองคนสามคนอ่ะ โยมก็อยู่ห้องละคน ก็บอกเออวัดป่าวชิรบรรพตเนี่ยดีเนาะก็ให้อยู่ห้องละคน เพราะห้องมันเยอะ ถ้าคนน้อย แต่ตอนเนี่ย ช่วงสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ย มีห้องละห้าหกคนเนาะมีห้องใหญ่ด้วย ห้องใหญ่ก็เนี่ยสิบกว่าคน ทำไม เพราะมันเรา แต่เราก็ยังไม่ ไม่ปฏิเสธใครสักคนเดียวนะว่า ถ้ามีที่นอนมีที่กินแล้วก็จะอยู่เนี่ย เรามีที่กินมีที่นอนให้ แล้วก็มีระบบ อำนวยความสะดวกพอสมควร นะ ตอนนี้เรามีเสื้อผ้าไม่ขาดนี่ เรา ให้วันละมาเนี่ยให้คนละสองชุดเนาะ ใส่ชุดหนึ่งเอาไว้เปลี่ยนชุดหนึ่ง อย่างคนเก่าๆนี่ บางทีให้เป็นอาทิตย์เลยอะเนาะ คือ บางทีโยมจะเอาไปทำไมไม่รู้ว่าตั้ง เจ็ดแปดชุดอ่ะ เพราะโยมก็ส่งซักทุกวันได้ แล้วก็ก็ไม่ได้เก็บตังค์อะไรนี่โยมจะส่งไปซักกี่วันก็ไม่ได้เก็บอะไร ทำไมจะต้องเตรียมชุดเอาไว้เยอะๆ บางคนก็จะซักเอง เนี่ยมี ซักเองโยมก็ซักมือดิโยมจะซื้อเครื่องมาโอ้ยปลาละที่วัดมันก็เยอะ เนี่ยอย่าง อย่างเมษานี่นี่วันที่ หม้อไฟก็จะมาจด เอาวันที่สิบเก้า ยี่สิบละมัง พอปลายปลายเดือนเราจะรู้ว่า เดือนเมษาเนี่ยมัน มันใช้เท่าไหร่ ธรรมดาแล้วก็ ค่าไฟในเดือนละ เจ็ดแปดหมื่นนะ แต่แล้วก็ ให้เต็มที่นะเพราะอากาศมันร้อน นี่ก็ เดี๋ยว มาเอาย้าย ติดพัดลมเพดานอีกห้องละตัวเนาะก็โยม โยมบอกในห้องมีพัดลมตัวเดียว อันที่จริงตอนนั้นน่ะก็ทำไมก็ยังจะ คิดว่า ติดพัดลม สายตัวเดียวแล้วก็ติดไปที่ข้างขวาด้วย แล้วเขาก็ให้เหตุผลว่า เวลาโยมสระผมเนี่ยมันจะได้มีเป่าผม เพราะมันอยู่คนเดียวนี่ แต่พอมาอยู่สี่ห้าคนแล้วมัน มันร้อนยิ่ง เดือนนี้ด้วย นี่วันนี้มันก็ เริ่มยี่สิบแปดองศาเองเนาะธรรมดาเริ่มเริ่มสามสิบอ่ะ พอเริ่มสามสิบแล้วนี่มัน มันเริ่มเริ่มร้อนแล้วเนาะ แต่จริงๆนะโยมต้องเข้าใจนะว่า ระบบของเราเนี่ยเราจัดที่พักกลางคืนที่พักกลางวัน ที่พักกลางคืนคือในห้อง ที่พักกลางวันคือนอกห้อง ก็ไม่ได้ ในห้องก็ไม่ได้เป็นที่พักกลางวันหรอกนะ เนี่ยเห็นไหมเรา บางที โยมยังไม่เข้าใจระบบของเรา ที่นอนเนี่ยเขาจะนอนกันเรียงอย่างเนี้ยก็มีที่นอนเท่านั้นแหละ เพราะเขาไม่ได้เป็นที่พักด้วยนี่ ที่พักกลางวันนั่นเป็นที่พักกลางคืน เนี่ยเรามีเป้าหมายชัดเจนอย่างนี้เนาะ นั้นมันเรา จึงจะ รับ สำหรับผู้ที่ตั้งใจมา มันก็มีเหมือนกันนะพวกที่ตั้งใจมานอนเฉยๆอ่ะ ลองมานอน วัดป่าวชิรบรรพตตุตีเห็นเขาไลฟ์ใน ติ๊กต็อก อ่ะมันน่ามานอน เออดูที่มานอนอบอุ่นไหม โดยเฉพาะ ผ้าห่ม แหมเป็นที่ประทับใจหลายหลายคนเหลือเกินเนาะ เห็นแล้วอยากจะห่ม สีมันฉูดฉาดดีเขาบอก โยมก็จัดมาเต็มเลยนะสารพัดสี เห็นแล้วก็เออจะอยากจะใช้เลย บางที บางคนติดผ้ามาก็มาเปลี่ยนด้วยโดยเฉพาะมาจากรถทัวร์เนี่ยเยอะเลยเนาะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าโยมยังไม่เห็นบอก ธรรมดาแล้วเขาบอกว่าเนี่ย ผ้าห่มวัดมีแต่ ผ้าห่มรถทัวร์ อ่านมาก็มองในแง่ดีก็บอกอ๋อเขาคงไม่ใช้แล้วแหละก็จึงมามาบริจาคที่วัด ไม่รู้เอามาเปลี่ยนของวัดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เห็นไหมเพราะชอบ สีมันฉูดฉาดดีแล้วผ้ามันก็ หน้านี้มันก็ห่มได้ไม่ร้อนด้วยเนาะ แต่หน้าหนาวมันก็ถ้าอากาศ สัก ยี่สิบยี่สิบสององศาอย่างเนี้ยมันห่มผ้าอย่างนั้นจะสบายเลยเนาะ มันมันมันไม่ร้อน ไม่รู้เขาทำจากอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่เราเนี่ยที่ เราซักทุกครั้งอ่ะ บางที พอมันนานๆเข้าเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันเนาะ เพราะอย่างเสื้ออย่างเนี้ย ใช้มากๆบางที เออก็บอกเนี่ยโยม ใครทำงานโรงแรมเกี่ยวกับพวกนี้มี ซักผ้าขาวอ่ะไอ้ที่มันเปื้อน ตามโรงพยาบาลอย่างเนี้ยเขาผ้าเปื้อนยังไงเขาไม่รู้เขาทิ้งหรือเขา เอามาซักใหม่เนาะ เพราะตามโรงพยาบาลเนี่ยบางทีเปื้อนเลือด ที่ในเนี่ยผ้าในห้อง บางคนผ่าตัดมาเป็นแผลอะไรอย่างเนี้ย มันก็เปื้อนเลือดอ่ะ ก็บอกเราผ้าขาวเปื้อนเลือดแล้วมันซักไม่ออก อย่างนั้นของเขาเนี่ย ถ้ามันซักไม่ออกเขาก็ต้องทิ้งดิ ที่โรงพยาบาลเนี่ยเนาะว่ามาไปเนี่ยไม่เห็นมีผ้าผ้าดูแลสะอาดหมดอ่ะ ไม่เป็นรอยอ่ะ แต่เวลาที่เป็นแผลเป็นอะไรอย่างเนี้ยมันนอน ผ้าปูที่นอนก็เปิดผ้าปูที่นอนแหละ แต่เวลาที่ไปดูใหม่แล้วมัน ไม่รู้เขามี น้ำยากำจัด นายโยมเข้าใจเรื่องนี้แนะนำหน่อยเนาะ ห้องผ้า เนี่ยคือ บางที โยมนอนแล้วเปื้อนผ้าปูที่นอนก็บอกบางที ซักไม่ออกเวลามันเป็นรอยแล้วโยมจะมาใช้ใหม่หรือ โดยเฉพาะ เสื้อ รักแร้ โยมใช้ แต่ยากันกลิ่นอ่ะ นั่นมันก็ ออกมาที่ผ้าติด ผ้าเหลืองหมด เขาก็ไม่กล้าออกมาใช้ ใช่ไหมก็บอกให้โยมคัดออกแล้วดูตีมีน้ำยาอะไรที่มัน พอมาใช้ได้บ้างเนาะ เนี่ยจะตามโรงพยาบาลหรือตามโรงแรมอย่างเนี้ย ก็จะต้องมี ผ้าไม่มีด่างมีดวงอ่ะ ช่วย แนะนำหน่อยเนาะ ว่าที่นี่เราก็ต้องอย่างนี้แหละใครมีความรู้อะไรเนี่ยเรามามาแชร์กัน เอามาช่วยกัน มันก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งเนาะอำนวยความสะดวกอ่ะ คือประพฤติปฏิบัติธรรมเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้อง ให้อยู่กันแล้วมีความสุขอ่ะ ให้อยู่แล้วมันสบายใจ อย่างไรบอกว่าเออคือ จิตอาสา จิตอาสาต้องอดทน พระโยมมาใหม่ๆเนี่ย มาใหม่ทุกวัน มาสองคืนสามคืนกลับแล้ว นั่นก็หมุนเวียนอย่างเนี้ย มาเราจึงมีธรรมะเบื้องต้น ให้โยมเอาไปต่อยอด นะนะโยมทุกคนเนี่ย เอาไปใช้ได้ ทำงานก็ต้องใช้ธรรมะตัวนี้แหละ อยู่บ้านก็ต้องใช้ธรรมะตัวนี้แหละ เนาะ มันเอาไปต่อยอดได้เลยเนาะมันเป็น เป็นบ่อกเกิดของปัญญานี่ เพราะมันจะต้องควบคุมอารมณ์ก่อนไง พอโยมควบคุมอารมณ์ได้แล้วเนี่ยมันจะจิตมันจะตั้งมั่น พอจิตตั้งมั่นปัญญามันก็จะเกิด เห็นไหมควบคุมอารมณ์ก็คือรักษาศีลนั่นเอง จิตตั้งมั่นก็เป็นสมาธิ ปัญญามันเกิดอ่ะเพราะมันเกิดมาเป็น มันมันเป็นจาก มรรคสมังคีเนาะ มาพร้อมกันมันไม่แยกหรอกแต่เวลาที่เรา เราพูดอ่ะเราจะต้องแยกไม่งั้นมันไม่เข้าใจ แต่เวลาเกิดอ่ะแต่ทีนี้เราจะใช้มันเป็นหรือเปล่าเวลามันเกิดขึ้นมาแล้ว โยมใช้ไม่เป็น ใช้ไม่เป็นมันก็ โยมก็ไม่ได้อานิสงส์ดิ หรอ นะโยมโยมต้องใช้มันให้เป็น เนี่ยอย่าโยมเวลาผ่าน ไปปฏิบัติที่ไหนเนี่ย ให้โยมมาจับประเด็นออกมาใช้ให้ได้ โดยเฉพาะทุกที่อ่ะ เขาก็จะแนะนำเรื่องศีลสมาธิปัญญานี่แหละ แต่เขาจะ แนะนำไปในแนวไหน บางทีเขาก็บอกให้บริกรรม บริกรรมมันก็ กล่าวถึงศีลสมาธิปัญญานี่แหละ โยมรู้จักไหมล่ะบริกรรม บริกรรมคือทำบ่อยๆ สวดมนต์ก็เป็นบริกรรม เนี่ยการท่องการ เดินจงกรมเนี่ย คือแต่ละที่เขาจะใช้คำบริกรรมไม่เหมือนกัน ทำไมเขาจึงใช้ คำบริกรรมไม่เหมือนกัน เพราะคนเรามันหายใจ บางคนหายใจสั้น บางคนหายใจยาว เห็นไหมเราจะต้องเป็นตรงนี้ เรียกว่าบริกรรมไม่เป็น บริกรรมอย่างไรที่มันจะเข้ากับลมหายใจของเรา คือเขาจะใช้สองคำคำเดียวสองคำสามคำ หนา คือ เนี่ยอย่าง อย่างคำเดียวก็พุท ลมหายใจเข้า โธ ลมหายใจออกเราก็ว่าให้มันช้าหน่อย สองคำก็จะใช้ พองหนอ ยุบหนอ เดินหนอก้าวหนอนี่สองคำ สามคำก็ก็ สัมมา อรหังนี่ใช้แค่สี่คำเนาะ สัมมาละหังสัมมาละหัง เห็นไหม เพราะ ทำไมจึงต้องใช้ บริกรรมอย่างนี้ เพราะลมหายใจของแต่ละคนเนี่ย ไม่เท่ากันรู้จักใช้ไหม บางทีก็ใช้คำบริกรรมคำเดียว สองคำสามคำสี่คำ จะใช้อะไรก็ได้ มันเป็นบริกรรม บริกรรมเป็นเบื้องต้นของสมาธินี่ บริกรรมเป็นเบื้องต้นของภาวนา นั่นเนี่ยคือ ให้เราเข้าใจ ว่าเนี่ยเหมือนกับโยมอย่างที่อาตมาบอกโยมต้องได้หลัก ความเข้าใจน่ะหลักน่ะมันจะทำให้เกิดความเข้าใจ นะ งั้นอย่างที่หลักของเราที่นี่คือ ให้โยมท่องการเดินทางสู่ความสุขถ้าโยมการเดินทางสู่ความสุขพร้อมกัน
การเดินทางสู่ความสุข ศีลสมาธิปัญญา
เสียงดังหน่อย
การสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีล ความรักษาใจมั่นชื่อว่าสมาธิ ความรอบรู้ในกองสังขารชื่อว่าปัญญา ศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบสมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลาง ปัญญากำจัดกิเลสอย่างละเอียด กิเลสอย่างหยาบคือความโลภโกรธหลงที่ออกมาทางคำพูดทางการกระทำ กิเลสอย่างกลางคือความโลภโกรธหลงที่เกิดทางใจ กิเลสอย่างละเอียดคือความโลภโกรธหลงที่พร้อมจะเกิดขึ้น
นั้นเราได้หลักแล้วเก็บความเข้าใจกลับไป นะ เนี่ยเราท่องเนี่ยเราจะท่องชื่อของศีลแล้วก็จะท่องหน้าที่ของมัน แล้วก็กิเลส เนี่ยเป็นหลัก ตลอดชีวิตเราก็ใช้อยู่แค่นี้แหละไปที่ไหนเราก็ใช้อยู่แค่นี้แหละนะ นั้นโยมมาแล้วโยมต้องต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ แต่โยมตั้งใจตอบปัญหาเลยเนาะ รักษาศีลต้องทำอย่างไร
ต้องสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย
สำรวมกายวาจาต้องทำอย่างไร
ต้องตั้งใจอย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราโกรธ
ทำสมาธิทำไม
เพื่อให้จิตตั้งมั่น
จิตไม่ตั้งมั่นต้องทำอย่างไร
ต้องอดทน
อดทนต้องทำอย่างไร
ต้องทำบ่อยๆ
จะกำจัดกิเลสอย่างละเอียดต้องทำอย่างไร
ต้องรอบรู้ในกองสังขาร
จะรู้ได้ไงว่าศีลมีกำลังหรือไม่
กำจัดก
ศีลกับสิกขาบทต่างกันอย่างไร
ศีลคือความสำรวมกายวาจา สิกขาบทคือข้อห้าม
มรรคแปดมีอะไรบ้าง
สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ
ศีลสมาธิปัญญาในองค์มรรคคืออะไร
สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเป็นศีลสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นสมาธิ
บุญคืออะไร
บุญเป็นชื่อของความสุข
นะโมแปลว่าอะไร
ความนอบน้อม
พระกับโยมรักษาศีลเท่ากันหรือไม่
เท่ากัน
ขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ศีลทำหน้าที่อะไร
กำจัดกิเลสอย่างหยาบ
กิเลสอย่างหยาบคืออะไร
ความโลภโกรธหลงที่ออกมาตามคำพูดตามการกระทำ
อานิสงส์ของศีลมีอะไรบ้าง
สิ่งนำมาซึ่งความสุขสิ่งนำมาซึ่งโภคสมบัติสิ่งนำมาซึ่งความสงบร่มเย็น
อาสังหาวัตถุโอปอมาลีพร้อมกัน
โอมาลีมณีไพเราะสงเคราะห์มวลชนตั้งตนให้ชอบ
เอาไปใช้เลยนะตรงนี้มันเป็นสังหาวัตถุคือยึดเหนี่ยวจิตของคนอื่นเอาไว้ เราต้องโอบอ้อมอารี จิตอาสานั่นเองเนาะ แล้วก็พูดอ่ะ ให้มันมีความจริงๆอ่ะ นะไม่ใช่พูดพูดวันนี้อย่างนั้นอย่าง นั้นโยมเอาไปใช้เลยเนาะเอาไปพิจารณาเอาเอาโยมคุกเข่าขึ้นเนาะ กราบพระพร้อมกัน โยมกราบ